คุณเคยคิดไหมว่าความทรงจำในวัยเด็กที่เราลืมเลือนไปอาจไม่ได้หายไปจริงๆ ถ้าวันหนึ่งความลับในอดีตหวนกลับมาเรียกหา พร้อมกับเงาที่ไม่เคยยอมปล่อยคุณไป คืนนี้เรื่องเล่าจะพาคุณตีกลับสู่วัยเด็ก และสิ่งที่รออยู่ในความมืดอาจไม่ใช่เพียงแค่ความทรงจำ ผมจำได้ว่าคืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์สีซีดที่ลอดผ่านกิ่งไม้สูงเหนือหัว เสียงลมพัดแทรกเข้ามาตามช่องไม้เก่าของบ้าน เหมือนเสียงหายใจเบาๆ ที่แอบซ่อนอยู่ในความเงียบ กลิ่นอับของฝุ่นและไม้ผุทำให้ผมรู้สึกเวียนหัว ทุกก้าวที่เดินบนพื้นไม้เสียงเอียดอาดก็ดังก้องในหู เหมือนใครบางคนกำลังเดินตามมาติด ฮ่าฮ่า ผมกลืนน้ำลายแต่ความแห้งผากในลำคอยิ่งชัดเจน แสงตะเกียงน้ำมันสั่นไหวราวกับกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของผม เงาที่ทอดบนผนังเริ่มบิดเบี้ยวกลายเป็นรูปร่างที่ไม่คุ้นเคย ผมยกมือขึ้นปัดแต่กลับรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดเฉียดใบหู เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้มากเกินไป เสียงประตูไม้ด้านหลังค่อยๆ ขยับ เสียงครืดเบาๆทำให้หัวใจผมกระตุก ผมหันกลับไปช้าๆ แต่ความมืดด้านหลังกลับหนาทึบ เหมือนซ่อนบางสิ่งที่ผมไม่กล้ามองตรง ฮ่าฮ่า ร่างกายของผมแข็งทื่อ ขนบนแขนลุกชันเหมือนเข็มนับพันเล่มแทงผิว ในหูยังได้ยินเสียงฝีเท้าล่องหนดังขึ้นทีละก้าว ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาเลย ฮ่าฮ่า แล้ว ทันใดนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นข้างหลังผม เสียงที่ผมมั่นใจว่าไม่ใช่ของคนในบ้าน เสียงที่ไม่ควรปรากฏในความมืดของค่ำคืนนั้นผมรีบหันกลับไปทันที แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาดำทอดยาวบนพื้นไม้ เงานั้นไม่ใช่เงาของผม มันเคลื่อนไหวช้ากว่าร่างกายผม ครึ่งจังหวะ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ลมหายใจติดขัดเหมือนมีใครกดทับหน้าอกไว้ แสงตะเกียงสั่นแรงขึ้นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นจับแกว่ง กลิ่นควันน้ำมันแรงจนตาพร่า ผมได้ยินเสียงบางอย่างข้างหู เสียงกระซิบเบาๆฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่ทุกถ้อยคำเย็นจัดจนแทรกเข้ากระดูก เหมือนเสียงนั้นไหลเข้ามาอยู่ในหัวของผมเอง ทันใดนั้นไฟตะเกียงก็ดับวูบ ความมืดปกคลุมทุกทิศทาง และสิ่งสุดท้ายที่ผมรับรู้ คือมือเย็นเฉียบวางลงบนไหล่ของผมอย่างแผ่วเบาผมแข็งค้างเหมือนร่างถูกตรึงไว้กับพื้น มือเย็นนั้นค่อยๆบีบแน่นขึ้น ความเย็นแผ่ซ่านไหลเข้าสู่กระดูกสันหลัง ราวกับเลือดในกายหยุดไหล เสียงลมหายใจหนักๆดังอยู่ด้านหลัง ชิดใกล้จนรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่รดต้นคอ ผมพยายามจะเอ่ยเสียงแต่ลำคอกลับแข็งเกร็ง ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมห้อง ฝีเท้าช้าหนักและเป็นจังหวะ ผมรับรู้ได้ชัดว่ามีใครอีกคนอยู่ในความมืด ไม่ใช่เพียงเงาที่ตามผมมาตั้งแต่แรก หัวใจผมเต้นแรงจนโลกทั้งใบสั่นสะท้าน ทุกก้าวที่ใกล้เข้ามาทำให้ผมยิ่งอยากหันไปมอง แต่สายตากลับจ้องนิ่งอยู่ข้างหน้า เหมือนมีพลังบางอย่างบังคับไม่ให้หันกลับไป แล้วเสียงประตูไม้เก่าก็ปิดดังปัง ปิดตายทุกทางออกในทันทีเสียงสะท้อนของประตูยังคงก้องอยู่ในหู ความเงียบที่ตามมาหนักหน่วงจนเหมือนบททับหัวใจ ผมพยายามจะก้าวถอยหลัง แต่ขากลับแข็งเหมือนหินไม่ยอมขยับตามใจสั่ง เงาดำตรงพื้นเริ่มขยายกว้าง มันเลื้อยไหลไปทั่วห้องเหมือนน้ำหมึกที่ซึมออกจากรอยแตก กลืนกินแสงเล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ จนทุกสิ่งรอบตัวถูกปกคลุมด้วยความมืดสนิท ในความมืดนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบซ้อนทับกันหลายเสียง แผ่วเบาเหมือนลมพัด แต่หนาวเย็นเหมือนน้ำแข็ง ถ้อยคำปริศนาเหล่านั้นดังก้องอยู่ในกะโหลกหัว มือที่กีบไหล่ผมค่อยๆกดแรงขึ้น ความเจ็บแล่นไปทั่วทั้งแขน ผมกัดฟันพยายามสะบัดออก แต่กลับรู้สึกเหมือนมีกำลังนับสิบกดตรึงผมเอาไว้ แล้วสายตาของผมก็เหลียบไปเห็นบางสิ่งที่พื้นมุมห้อง เป็นดวงตาสองคู่ลุกวาวเรืองแสงอยู่ในความมืด จ้องมาที่ผมไม่กระพริบผมตัวแข็งทื่อเมื่อสายตาสบกับดวงตานั้น มันไม่ใช่ตาของมนุษย์ ประกายที่สะท้อนออกมาเย็นเยียบและว่างเปล่า เหมือนมองทะลุเข้าไปถึงส่วนลึกที่สุดในหัวใจ ดวงตาทั้งสองคู่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักๆก้องสะท้อนบนพื้นไม้ แต่แปลกที่เงาร่างกลับไม่ปรากฏให้เห็น มีเพียงความมืดที่บิดเบี้ยวและเคลื่อนไหวตามจังหวะก้าว ลมหายใจของผมถี่และแรง เหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลังจนเสื้อเปียกชื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก ในขณะที่เสียงกระซิบแทรกซ้อนกลับดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นดวงตาคู่หนึ่งหยุดอยู่ตรงหน้าผม ใกล้จนสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ห่อหุ้มรอบตัว มือเย็นที่กดไหล่ผมพลันปล่อยออก และในความมืดสนิทเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นข้างหู เสียงแถบพร่ากระซิบชัดเจนเพียงคำเดียว กลับมาเลือดในกายผมแทบหยุดไหลเมื่อได้ยินคำคำนั้น เสียงนั้นก้องสะท้อนอยู่ในหัว ไม่ใช่แค่ได้ยินแต่เหมือนมีใครกำลังบังคับให้จดจำ ทุกถ้อยคำยังคงติดแน่นในสติ ทันใดนั้นดวงตาคู่หนึ่งพุ่งเข้ามาใกล้จนเหลือเพียงระยะลมหายใจ ความมืดรอบห้องบิดเบี้ยวกลายเป็นรูปร่างคล้ายเงาคน รูปร่างสูงชะลูดไหล่แคบและแขนยาวเกินปกติ มันก้าวออกมาจากเงามืดอย่างช้า ฮ่าฮ่าพื้นไม้สั่นสะเทือนทุกครั้งที่มันขยับ เสียงเอียดอาดดังก้องไปทั่ว ผมพยายามก้าวถอยหนี แต่กลับชนเข้ากับผนังที่เย็นเฉียบจนสั่นสะท้าน เงานั้นหยุดยืนตรงหน้า กลิ่นอับชื้นเหมือนไม้ผุผสมกับกลิ่นเหล็กขึ้นสนิมโชยออกมา ผมหายใจติดขัดเหมือนปอดถูกบีบ ในขณะที่เงาค่อยๆก้มศีรษะลงมาใกล้ใบหน้าผม ดวงตาที่วาววับนั้นเกิดกว้าง และเสียงกระซิบก็เปลี่ยนเป็นเสียงคร่ำครวญแผ่วต่ำ ราวกับคนร้องไห้อยู่ในความมืด เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยวปะปนกันเสียงคร่ำครวญนั้นดังสะท้อนรอบห้อง เหมือนมีผู้คนมากมายกำลังร้องไห้พร้อมกัน แต่ทุกเสียงกลับดังมาจากร่างเงาตรงหน้าเพียงหนึ่งเดียว เสียงนั้นสั่นสะเทือนเข้าไปถึงกระดูก ผมตัวสั่นจนฟันกระทบกัน กลิ่นสนิมคละคลุ้งแรงขึ้นจนคลื่นไส้ ดวงตาของเงาเริ่มเปลี่ยนสีจากวาวขาวเป็นแดงเข้ม แสงแดงนั้นเหมือนเปลวไฟที่ลุกขึ้นกลางความมืด มันอ้าปากกว้างเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ ภายในเต็มไปด้วยความว่างเปล่าสีดำสนิท เสียงลมหายใจที่ไหลออกมาจากปากนั้นเย็นจัด เหมือนพัดผ่านหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง ผมพยายามเบือนหน้าหนี แต่แรงบางอย่างบังคับให้ต้องจ้องมันต่อไป หัวใจเต้นถี่รัวจนเสียงดังก้องอยู่ในหู ทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบขาดอากาศหายใจ แล้วเสียงคำรามต่ำๆก็ดังออกมาจากปากของมัน เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาใดที่ผมรู้จัก แต่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว จนผิวหนังผมสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เสียงคำรามนั้นสั่นสะเทือน จนผนังไม้ทั้งห้องดังลั่น ฝุ่นผงร่วงหล่นจากเพดานเหมือนฝนโปรย พื้นไม้ใต้เท้าผมสั่นระรัวราวกับจะถล่มลงไปทุกเมื่อ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะฉีกออกจากอก เงาดำค่อยๆ ยื่นมือยาวผิดธรรมชาติเข้ามาหา นิ้วเรียวยาวซีดขาวบิดเหมือนกิ่งไม้แห้ง มันขยับช้าแต่แรงกดดันกลับทวีขึ้นทุกวินาที ผมรู้สึกเหมือนอากาศในห้องหายไปจนหมด ลมหายใจของผมสั้นถี่ ปอดบีบแน่นเหมือนกำลังจะระเบิด ดวงตาสีแดงฉานนั้นยังจ้องไม่กระพริบ ราวกับต้องการกลืนกินสติทั้งหมดของผม ทันใดนั้นเสียงกรีดแหลมก็ดังขึ้นจากมุมมืดอีกด้าน เสียงเหมือนโลหะเสียดสีกับหิน กรีดแสบแก้วหูจนผมแทบทรุดลง เงาดำตรงหน้าหยุดกึกหันช้าๆไปทางเสียงนั้น ผมได้โอกาสสะบัดร่างกายออก แต่ขาแข็งทื่อเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง ทุกก้าวที่พยายามขยับเต็มไปด้วยความเจ็บ เหมือนมีโซ่ล่ามตรึงไว้กับพื้นเสียงกรีดแหลมยังคงดังต่อเนื่อง สะท้อนก้องไปทั่วทั้งห้อง จนรู้สึกเหมือนมีมีดนับร้อยเล่มเฉือนผ่านแก้วหู ผมกุมหัวแน่นแต่เสียงนั้นก็ยังแทรกเข้ามาในกะโหลก เงาดำยืนนิ่งราวกับกำลังฟัง ดวงตาแดงฉานสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนมันไม่พอใจที่ถูกรบกวน บรรยากาศรอบตัวพลันหนักอึ้งกว่าเดิม จู่ๆเงานั้นแหงนหน้าขึ้น ส่งเสียงคำรามก้องกังวานราวกับสัตว์ร้าย แรงสั่นสะเทือนทำให้ประตูไม้สั่นสะท้าน จนบานพับแทบหลุดออกจากขอบ ในความสั่นไหวผมเห็นแสงริบหรี่วูบขึ้นจากพื้นใกล้มุมห้อง แสงนั้นเล็กจางเหมือนเปลวไฟกำลังจะดับ แต่กลับชัดเจนในความมืดหนาทึบ ราวกับมีบางสิ่งพยายามจะฉีกทางออกให้ผม ผมหันสายตาไปจ้องมัน หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้นในอก แต่เงาดำก็หันกลับมามองผมเช่นกัน ดวงตาสีแดงนั้นทอประกายรุนแรงกว่าเดิม เหมือนมันรู้ว่าผมเห็นทางรอดแล้ว เงาดำเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ก้าวของมันช้าแต่หนักหน่วง ทุกย่างเท้าทำให้พื้นไม้สั่นสะเทือน เสียงเอียดอาดกรีดประสาทหูจนแทบขาดใจ ผมจ้องไปที่แสงริบหรี่ในมุมห้อง เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างเชื้อเชิญให้เข้าไปใกล้ หัวใจสั่นระรัวด้วยทั้งความหวังและความกลัว เพราะไม่รู้ว่าแสงนั้นคือหนทางรอดหรือเป็นกับดักอีกชั้น ลมหายใจของผมติดขัด ร่างกายสั่นสะท้านแต่ก็พยายามยกเท้าออก ทุกก้าวที่ก้าวไปเหมือนแบกหินหนักมหาศาล แต่สายตายังคงจับจ้องแสงเล็กๆนั้นไม่วาง เงาดำเสยะปากกว้าง รอยยิ้มบิดเบี้ยวเผยให้เห็นความว่างเปล่าสีดำภายใน เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนออกมา เหมือนมันกำลังท้าทายให้ผมลองหนี ผมกัดฟันก้าวต่อเหงื่อไหลอาบหน้าจนแสบตา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาพร้อมเลือดในกาย และทันทีที่ปลายเท้าเกือบแตะแสงนั้น เงาดำก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแรงลมกระแทกใส่ตัวผมจนร่างเซไปข้างหน้า ความมืดหนาทึบโหมกระจายรอบตัว เหมือนกำแพงมืดกำลังปิดทางทุกด้าน แสงริบหรี่ตรงมุมห้องสั่นไหวเหมือนใกล้ดับ ผมหอบหายใจแรง หัวใจเต้นรัวจนแทบจะระเบิดออกมา เสียงคำรามของเงาดังก้องอยู่ด้านหลัง ใกล้เข้ามาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง ในเสี้ยววินาทีนั้น ความกลัวผลักดันให้ผมพุ่งตัวไปข้างหน้า มือคว้าหาแสงที่แทบมองไม่ชัด นิ้วสัมผัสเพียงความอุ่นบางอย่างที่ไม่อาจบรรยาย ทันใดนั้นแสงเล็กๆก็แตกกระจาย สว่างวาบจนแสบตา ความมืดรอบห้องถูกฉีกขาดออก เสียงกรีดร้องโหยหวนของเงาดังก้องสถาน ผมรู้สึกถึงแรงบางอย่างดึงร่างกายไป เหมือนถูกดูดเข้าสู่หลุมลึกไร้น้ำหนัก ทุกสิ่งหมุนวนรอบตัวอย่างบ้าคลั่ง และความรู้สึกสุดท้ายก่อนที่สติจะดับวูบ คือเงาแดงฉานสองคู่นั้น ยังคงจ้องตามผมมาจากอีกฟากของความมืด เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง รอบกายกลับเงียบสงัดจนผิดปกติ ไม่มีเสียงลมพัด ไม่มีเสียงไม้ลั่น มีเพียงความว่างเปล่าที่โอบล้อมอยู่ทุกด้าน ผมยกมือขึ้นแตะพื้น แต่ปลายนิ้วกลับไม่สัมผัสอะไรเลย ทั้งแข็งทั้งอ่อนทั้งเย็นทั้งอุ่น ราวกับพื้นที่ผมอยู่ไม่ใช่ของจริง สายหมอกสีขาวค่อยๆลอยขึ้นจากความว่างเปล่า มันหนาทึบและแผ่กระจายออกไปสุดสายตา ในหมอกนั้นมีเสียงแผ่วเบาดังขึ้น เสียงหัวเราะของเด็กเล็กหลายคน หัวใจผมหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะเสียงนั้นคุ้นหูอย่างน่าประหลาด เหมือนเสียงเพื่อนสมัยเด็กที่เคยวิ่งเล่นในลานบ้านเก่า แต่พวกเขาไม่มีทางจะมาอยู่ที่นี่ได้ ผมก้าวไปช้า ฮ่าฮ่า เงาร่างเล็กๆ เริ่มปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอก เด็กหลายคนยืนเรียงรายหันหลังให้ผม เสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่น และผมยาวรุงรังปกหน้าปกตา ก่อนที่ผมจะเอ่ยเสียงใดออกมา เด็กคนหนึ่งหันหน้ากลับมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า รอยยิ้มกว้างขวางเกินปกติปรากฏขึ้น และดวงตาของเขาคือสีแดงฉานคู่นั้นดวงตาแดงฉานของเด็กคนนั้นส่องประกายวาววับ รอยยิ้มฉีกกว้างจนถึงแก้ม เผยให้เห็นฟันแหลมคมเรียงรายผิดธรรมชาติ หัวใจผมเต้นถี่รัวจนเสียงดังสะท้อนในกะโหลก เด็กคนอื่นๆค่อยๆหันหน้าตาม ทีละคนทีละคน ทุกใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ทุกคู่ตามีเพียงแสงสีแดงส่องประกายคล้ายเปลวไฟ เสียงหัวเราะใสๆที่ควรอบอุ่นกลับบิดเบี้ยว กลายเป็นเสียงก้องแหลมสูง ปนเสียงคร่ำครวญต่ำในลำคอ บรรยากาศรอบตัวหนาวเย็นจนขนลุกทั่วสรรพาง ผมถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่ทุกย่างก้าวหมอกกลับหนาทึบยิ่งกว่าเดิม เส้นทางด้านหลังหายไปเหมือนถูกกลืน เหลือเพียงวงล้อมของเด็กเหล่านั้นที่ใกล้เข้ามาเรื่อยฮ่าฮ่า แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเหนือทุกเสียง เป็นเสียงของเด็กที่ยืนอยู่ตรงกลาง ชัดเจนและก้องสะท้อนในความว่างเปล่า เจ้ากลับมาแล้ว ในที่สุดหัวใจผมกระตุกเมื่อได้ยินถ้อยคำนั้น เสียงนั้นไม่ใช่แค่ก้องอยู่ในอากาศ แต่แทรกซึมเข้ามาในหัวเหมือนมีใครพูดอยู่ข้างในสมอง ทุกพยางค์หนาวเย็นจนขนลุกไปทั้งตัว เด็กตรงกลางก้าวออกมาจากวง หมอกแตกกระจายรอบกายเขาเหมือนถูกผลัก ร่างเล็กนั้นเดินอย่างมั่นคง แต่เงาที่ทอดยาวกลับบิดเบี้ยวผิดรูปร่างมนุษย์ ผมจ้องไปที่ใบหน้า แล้วความทรงจำบางอย่างก็แล่นกลับมา ดวงตากลมแดงฉานรอยยิ้มฉีกกว้าง มันคือใบหน้าของเพื่อนสมัยเด็กที่ผมหลงลืมไปนาน ภาพความหลังผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะในลานบ้านเก่า เสียงตะโกนเรียกชื่อผมยามวิ่งเล่น และคืนฝนตกหนักคืนนั้น คืนที่เขาหายไปโดยไร้ร่องรอย ผมหายใจสะดุด ขาแทบหมดแรงยืน เพราะรู้ทันทีว่าเงาที่ตามหลอกหลอน ไม่ใช่สิ่งแปลกประหลาดที่ไหน แต่คือ เพื่อนในวัยเด็กที่ผมทิ้งไว้เบื้องหลังตลอดมา ริมฝีปากของเขายังคงยิ้มกว้าง แต่ดวงตาแดงฉานกลับเปียกชื้นเหมือนมีน้ำตาคลอ เสียงหัวเราะของเด็กคนอื่นเงียบลงทันทีเหลือเพียงเสียงสะอื้นต่ำๆดังสะท้อนอยู่รอบตัว ผมยืนนิ่งมือเย็นเฉียบเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ความทรงจำผุดขึ้นชัดเจนราวกับถูกฉีกออกมาจากก้นบึ้งของใจ ภาพในวันนั้น ผมวิ่งหนีออกจากลานบ้าน ปล่อยให้เขายืนอยู่เพียงลำพังท่ามกลางพายุฝน ตอนนั้นผมกลัว กลัวเสียงลึกลับที่ดังมาจากความมืด และผมเลือกที่จะไม่หันกลับไป ปล่อยให้เพื่อนเพียงคนเดียวหายไปในเงามืดอย่างไร้ร่องรอย น้ำตาเอ่อขึ้นที่ขอบตา แต่ร่างเล็กตรงหน้ากลับก้าวเข้ามาใกล้ ยิ่งใกล้ยิ่งสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็น เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดกลืนไปจนว่างเปล่า เสียงเขากระซิบอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่โกรธเกรี้ยว แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเศร้าลึก เจ้าหนีข้าทิ้งข้าไว้คนเดียว เสียงกระซิบนั้นแทงทะลุหัวใจผม เหมือนมีใครดึงความรู้สึกผิดทั้งหมดออกมาปะไว้ตรงหน้า ดวงตาสีแดงฉานสั่นไหว ก่อนหยดน้ำตาดำข้นจะไหลลงมาบนแก้มซีดของเขา เด็กที่เหลือเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เสียงสะอื้นดังประสานกันหนาหนักหมอกที่ปกคลุมรอบตัวหนาทึบขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้หัวใจจะหยุดเต้น ผมพยายามอ้าปากพูด แต่ลำคอแห้งผากไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกตรึงไว้ จนสุดท้ายคำเดียวก็หลุดออกมาเบา ฮ่าฮ่า ข้าขอโทษ ทันใดนั้นเสียงสะอื้นทั้งหมดก็เงียบกริบ หมอกหยุดนิ่งราวกับกาลเวลาแข็งตัว ทุกสายตาแดงฉานของเด็กๆหันมาจ้องที่ผมพร้อมกัน ดวงตาเปล่งแสงแรงกล้าจนเหมือนจะเผาผลาญทุกสิ่งรอบตัว เพื่อนคนนั้นยื่นมือเล็กๆออกมาตรงหน้า มือซีดขาวบิดเบี้ยว แต่สั่นไหวเหมือนต้องการสัมผัส เขากระซิบอีกครั้งด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าเจ้าอยากแก้ไข จงตามข้ามา ผมหยุดนิ่งมองมือเล็กสีขาวที่ยื่นตรงมา ในใจเต็มไปด้วยความกลัวปะปนกับความสำนึกผิด แต่ลึกๆข้างในกลับมีเสียงบางอย่างบอกให้ก้าวไปข้างหน้า ผมยื่นมือออกไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าปลายนิ้วสัมผัสกับมือของเขา ความเย็นแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเย็นที่กดดัน หากเป็นความเย็นที่เต็มไปด้วยความสงบ ทันใดนั้นหมอกขาวรอบตัวเริ่มแตกกระจาย เสียงสะอื้นและเสียงกรีดร้องทั้งหมดเลือนหาย เหลือเพียงแสงอุ่นสว่างไสวค่อยๆกลืนความมืดมิด เด็กทุกคนค่อยๆเลือนร่างไปทีละน้อย เหมือนละลายหายกลับคืนสู่ที่ที่ควรอยู่ เพื่อนคนนั้นหันมามองผม รอยยิ้มที่ครั้งหนึ่งเคยบิดเบี้ยวกลับอ่อนโยน ดวงตาแดงฉานค่อยๆแปรเปลี่ยน เป็นดวงตากลมใสเหมือนในวันเก่า เขาพูดเสียงเบาจนแทบเป็นกระซิบ ในที่สุดเจ้าก็กลับมา แล้วร่างเล็กก็หายไปพร้อมกับหมอกขาวทั้งหมด เหลือเพียงผมยืนอยู่กลางลานบ้านเก่า แสงอรุณสาดผ่านกิ่งไม้สูงเหนือหัว อากาศอบอุ่นพัดผ่านเหมือนปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมด ผมหลับตาลงสูดลมหายใจลึก ในหัวใจไม่เหลือความหนักอึ้งอีกต่อไป มีเพียงเสียงหัวเราะในวัยเด็กที่ดังก้องอยู่ในความทรงจำ เสียงที่บอกกับผมว่าเรื่องราวทั้งหมดได้ปิดฉากลงแล้ว